Happy Birthday เหรอ
ครับ
Happy birthday
อ๋อวันนี้มา Happy Birthday ด้วยนะครับแม่ค้าสุดสวย
สวยที่สุด
นะครับ สวยที่สุด
หัวเราะอะไรตัวดี
นะครับ
สวยสุดอะ
อายกว่ายาวซื้ออันกาแฟมาให้อัน
อะไร
ไอ้โชเลี้ยง
เอาชงกาแฟสด
กาแฟมีมีอะไรบ้างนะพี่ดาว
มีเอสเปรสโซ่คาปูชิโน่ลาเต้
ลาเต้ลาเต้
อ๋อครับ
ลาเต้ ลาเต้ อเมริกาโน่ หัวคุโน
ปูชิโน่
อ๋อ
คูปูชิโน่
แม่ค้าอารมณ์อารมณ์ขันมากนะครับ
แม่ค้าลมณ์ดีค่ะ
ครับผม
แม่พาไป
กินอะไรไอ
ต้อง
คมชิโน่
ไปกินอะไรกินข้าวมาเนี่ย
ร้าน ร้านร้านอยู่ที่ไหนนะครับ
มาดาว
ร้าน
ร้านอยู่ในโตโยต้าอุดม
ดาว
หนูจะเอาอะไร
ชัยค่ะ
ครับผม
พูด
นอกนอกจากมีกาแฟแล้วยัง
มีทุกอย่างค่ะอาหารตามสั่ง
กินเป็นเหรอ
อ๋อครับ
มื้อเช้าจะเป็นข้าวราดแกงนะคะมีวันละสองอย่างค่ะลูก
มะนาวไม่ใช่ไม่ใช่
อ่า
มาตัวไม่ใช่
เอาโกโก้ไหม
แล้วกลางวันก็จะเป็นอาหารตามสั่งค่ะ
มะนาว
อะไรลูก
อ่า
ปูชิโน่
คาปูชิโน่ เบื่อลูกค้า
มี
ถามลูกค้า
ตัวน้อย
วันนี้มียักษ์มาด้วยนะครับ
ลูกค้ากินอะไรลูกค้า
วัน วันนี้มียักษ์มาด้วย
เปิ้ลกูไม่เห็นสวนสัตว์จะไปสวนสัตว์โยมบอกว่าสัตว์มันตายมาแล้วมันร้อนจะตายใครจะเที่ยวสวน
อ่ะ ครับ เอาต่อพี่ดาว
มันเห็นว่าสัตว์สีขาวอยู่นี่
สัตว์
ละมีกับข้าวอาหารตามสั่ง
แบบว่า
ค่ะมีอาหารตามสั่ง <coughs> มีอาหารตามสั่งกลางวันก็จะขายตั้งแต่ 11โมงไปนะคะ 11โมงถึงบ่ายโมงก็จะหมดแล้ว
อะไรเนี่ย
อืมครับอาหารตามสั่งก็คือ อ่า ถ้าสมมติว่าอยากสั่งอ่าทำกับข้าวอย่างเงี้ย
ทำกับข้าวรับจ็อบงานนอกค่ะรับงานเหมาค่ะ
เวลากดอะน่ะน่ะน่ะมันต้องเข้าอยู่
ครับ ติดต่อที่ได้ที่ไหนครับผม
ติดต่อได้อ่าที่โตโยต้าอุดมชัยเลยค่ะ เข้ามาเลยค่ะ อยู่ตลอดค่ะ มาถึงร้าน7โมงครึ่งเช้าออกเลิก5โมงเย็นค่ะ
อ่า
อันนี้เขา
แม่ค้าอินดี้ค่ะ
อ่า
อันนี้ข้าวแกงหมดแล้วสินะ
หมดหมดตั้งแต่เช้าแล้ววันเนี้ย
ว่ามาขายดีก็ว่าทำน้อย
นะครับ มาดูบรรยากาศร้านนะครับท่านผู้ชมเนี่ย
ถ้าปูทำน้อย
มี QR code นะครับ
เดียว
ดาว
เขาก็ทำปกตินะ
มี
โอ้ขายดี
ทำสองอย่าง
ฮะ
แต่ก็ทำเยอะ
ฮะ
ขนมปังมีเปล่า
ขนมปัง พี่ทำขนมปังให้หลาน ขนมปังใช่ไหม
อันนี้ใครลืมมากับข้าวเนี่ยอะไรเนี่ย
เนี่ยขนมปังให้ ตักไว้เมื่อเช้า ตักไว้ให้น้ำน้ำไม่กิน
เดี๋ยวดูขั้นตอนการทำนะครับ
พี่พี่พงษ์กินเข้มไหม
อันนี้ใช้สายหม้อนะ
ธรรมดาครับพี่
ได้
เอาตังค์จ่าย
กินได้เปล่า
พี่ดาวด้วยนะ
เออไม่ไปเถอะ
โอเค กินได้นะ
เอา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 
นี่ ให้เขาทำไม่เอาไปเถอะ
เออ
แขกบ้านแขกเมืองมาแม่
กินไปเถอะ
จ่ายจ่าย
มาเดี๋ยวป้าทำให้ลูก
เมื่อวานมันเกิดเลี้ยงอะไร
โอ้นี่แน่
เออ
นี่ไง
เหมือนเหมือนพร้อมกันเลยอ่ะ
เอาไปให้ เอาไปให้ป้าเปิ้ลไม่เอา
โอ้โหซื้อหม้อข้าวอีกแล้ว
เลี้ยงวันเกิดไง
ใบเท่าไหร่เนี่ย
รอตั้งนานแล้ว
อ๋อ
ใบเท่าไหร่
มามาย้อนหลังวันเกิดแม่ค้าด้วยนะครับ
ได้ ย้อนหลังวันเกิด
ใบเท่าไหร่นะสองพัน
เกือบสามพันอะ
ตีละสาม
ค่ะ
แพงจัง
พันนะ
ค่ะสามพันอยู่ไม่เท่าไหร่
ไม่แพงเนาะ
อ๋อเขาเขาทำแบบนี้ใช่ไหมพี่ดาว
อร่อยค่ะอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่
อันนี้มันอะไรพลาสติกนอก
มันไม่ติดเออ
ได้ค่ะร้านนี้
ครับผม
เทฟลอน
นี่ครับทำแบบนี้
โอ้ยมันแพงจังเนาะ
ร้านนี้แหละค่ะ อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ค่ะ
อืม
มานี่ไอรีนมานั่งนี่มาเร็ว
เหมือนกับว่าถ้าเป็นเครื่องใหญ่อะมันก็จะครั้งเดียวช็อตเดียวเลยไงแต่ว่าถ้าเป็นเครื่องเล็กมันก็สองสองรอบสามรอบ
อ๋อแต่ชอบดูเวลาเขาชงกาแฟแบบเนี้ยแต่ทำไม่เป็นหรอก
โอ้ยมันไม่ได้ยากหรอก
ชอบแต่กินเป็น
มันไม่ได้ยากอย่างที่คิดหรอก
นั่น พี่ไอเอาอะไรลูก พี่ไอเอาอะไรครับยักษ์เอาอะไรยักษ์
อ่ะทำไมเปลี่ยนเป็นยักษ์กันเหรอ
ฮะ เปลี่ยนละ
ทำไมชอบอาละวาดเหรอ
โอ้โหลิต
ต่อยปากคนแก่นี่คิดเท่าไหร่ถามดิไอ เรียกแบบเนี้ย
ลิต ลิตเยอะมากลิตเยอะมาก
เดี๋ยว
ช่วงปิดเทอมอ่ะ
นี่รถคันนี้เขารอส่งมอบไงเห็นข่าวเลย
มาแล้ว
โอ้ยมาช้ากว่าจะเพื่อนมาออกไปใช่ไหม
มาช้า
ใครเพื่อนพี่ดาว
อีขิม
มารับรถ
ป้าเปิ้ลก็ต้องเห็นนะเคยเห็นหน้าตัวใหญ่ๆดำๆอ้วนๆอะ
มารับรถเหรอ
มารับรถอืม
ออกอะไรบีเอ็มหรือเก่ง
ออกอะเหมือนไอ้เอ๋ไอ้เขาเรียกอะไรนะ
อ๋อ
ยาริสอะยาริสเอที
มัน ทรงมันสวยเนาะ
กว่าจะไปได้อะนั่นแหละ
ทำไมนะ
มึงจะเอานู่นเอานี่เอานั่นบอกแม่
แต่เราคน
มีเครื่องปิ้งขนมปัง
ตัดสินใจ
เขาให้ห้าพันเชียว
ด้วยนะครับ
แล้ววันนี้มา แล้วพอนั้นเสร็จตกป้าเปิ้ลเลยลูกดีที่สุด
มานี่มาเร็ว
เอาเออเสือก
เขากูเปิดชอบอ่ะ
ฮะ
เฮ้ยมันก็ให้ค่าแนะนำเยอะเนาะตั้งห้าพัน
ลูกน้ำให้ลูกบริษัทให้กู
ลูกน้ำ
โอ้ลูกน้ำมันก็
มาซื้อได้เซลล์กับลูกน้ำไง
เดี๋ยว
แม่ก็หาลูกค้าไว้แม่แนะนำไว้
ก็ว่าไปก็ไปร้านจอยแต่กูก็บอกอีจอยมันชอบมาออกโตโยต้า
คราวนั้นเขาก็เห็นอีน้ำ
มันมีใครอะคนหนึ่งอะเขาทำเป็นธุรกิจเลยอะที่ทำงานไอ้จ๋า
รถพุ ทำไม
อ๋อ
ขายน้ำอ่ะ เออ
อ๋อ ก็ได้ค่าแนะนำอ่ะ
ได้ค่าแนะนำ
เออ
คนละห้าพันห้าพันเลยที
ได้จ่าย หยุดหลายวัน
อย่างดียังมีทางมา
มีทางมา
ไม่ได้อะ
มาแล้วมาแล้วครับ
หยุดแล้วภาระอะไรวะ
เฮ้ยถ้าขายแก้วไหนขายกาแฟ
อืม
มันหาอะไร
สดวันนึงได้สิบแก้วก็ดีเลยนะ
มันหาเรา
เราได้ราคาดีอะ
คอมบูชิโน
คาปูชิโน่เอสเปรสโซ่ลาเต้ลาเต้
ปิดได้ป่ะเนี่ย
ไม่ใช่ผิดเออหมุนอ่ะพี่พงษ์
มาแล้วครับ
นมนั่นมาดิ
ทำไมมันอะ
นี่ไงคะ
ได้แล้วนะครับ
นมนั้นยังไม่ได้ใส่เพิ่งล้างขวดมัน
มาแล้วนะครับ ครับมาคุณนายจ่ายตังค์
ไม่ต้องจ่ายค่ะ
ไม่ต้องตายที่
เลี้ยงฉลองวันเกิดค่ะ
โอเคของครับ
คุกกี้สิ
เอาเยี่ยมให้ FC พ่อดูก่อนเร็ว
แล้ว
เร็วเนี่ย
เอาจะไปให้หลาน
กาแฟเมื่อกี้มันไม่ มันหมดไง
อ๋อ
ไอ้เล็กมันมันยังไม่ได้ใช้เบอร์นี้มันเลย
กับแม่เหรอ
อยู่กับแม่
ผอมลงเยอะเลย
มี
อืม
อ่ะ
ใช่ไหม
เธอจะหุ่นดีเกินหน้าเกินตาฉันผอมแต่หน้าตาโทรมนะคะ พัฒนาหน่อย
พี่ให้ให้บูบูกินบ้างสิลูก
ผอมก็ใช่แต่หน้าตา
ให้ไหม
ไม่สดใส
ใช่ไหม
แสดงมันไม่ได้ใช้โทรศัพท์กับกู
ให้บูบูกินไปลูก
เอาข้าว
มันไม่ เอาข้าวอะไร
มีอะไรบ้าง
จ้า <laughs> ไม่แกล้งไง
มีข้าวอะไรให้น้องกินไหม
มีพริกแกงปะ
มี
อ่าพริกแกงแล้วกัน
อะไรตัวอะไรมั่งคือตัวอะไรมั่ง
มีหมูกรอบปะ
หมูกรอบหมดตอนเนี้ย.